เป็นยังไงกันบ้างครับแฟนสิงห์บลูน่าจะยังเซ็งไม่หายกับ2คะแนนที่หายไปนะครับ แหมอุตส่าห์นำ 2-1 ได้แต่ว่ามาโดนทีเด็ดทุ่มไกลโดนตีเสมอ 2-2 ในช่วงท้ายเกมนะครับก็แน่นอนฮะวันนี้ในช่วงของ Blues Today เดี๋ยวเราจะพูดถึงบทสัมภาษณ์หลังเกมซึ่งเหมือนมาเรสกาก็จะแอบยั่วเหมือนกันนะครับรวมไปถึงสถิติอื่นๆที่น่าสนใจเดี๋ยวติดตามทั้งหมดได้ใน Blues Today วันนี้นะครับแต่ฝากเพื่อนๆนะฮะก่อนติดตามรับฟังข่าววันนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันได้แล้วก็ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง LEO ครับ LEO รวมกันมันส์กว่านะครับแฟนแมนยูกับแมนซิตี้เดี๋ยววันนี้ฮะเราไปเจอกันนะครับที่ร้านลานลมนะครับอุดมสุขใครอยากไปเชียร์บอลสดๆติดขอบสนามแบบนี้นะฮะก็ไปเจอกันได้ส่วนสัปดาห์หน้าแฟนสิงห์บลูเตรียมไว้เลยนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าเดี๋ยวเราจะมีเกมแมนยูกับเชลซีส่วนสถานที่จัดที่ไหนรวมไปถึงรายละเอียดเป็นอย่างไรกันบ้างติดตามได้ผ่านทาง Facebook LEO Thailand แล้วก็ Facebook ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับไปว่าถึงเกมเมื่อวานนี้นะครับที่จบด้วยผลเสมอแบบน่าเสียดายครับ 2-2 นะครับก็ ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับจากเควินชาเดอร์นาทีที่35นะฮะแล้วก็เชลซีเนี่ยมาตีเสมอได้ในช่วงครึ่งหลังจากตัวสำรองอย่างโคพาเมอร์นาที 61 แล้วก็เชลซีเนี่ยพลิกขึ้นนำ 2-1 จากมอยเซสไกเซโดนะครับเป็นลูกยิงไกลสุดสวยพลิกนำ 2-1 นึกว่าเกมจะจบแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าฟาบิโอคาวาโยครับมายิงประตูตีเสมอ 2-2 จากจังหวะที่ทุ่มไกลนะครับลิโก้เฮนดี้ทุ่มไกลแล้วก็มีคริสโตเฟอร์อาเยอร์เนี่ยโหม่งเช็ดที่เสาแรกกลายเป็นว่าบอลตกไปถึงเสา2แล้วก็ชาร์จเข้าไปก็จบ 2-2 นะครับโดยที่ line up เชลซีครับต้องบอกว่าระยำตำบอลมากนะฮะในช่วง 45 นาทีแรกนะครับก็ประตูเป็นซานเชสครับแบ็กซ้ายจอเรลฮาโต้แบ็กขวาเวสลีย์โฟฟาน่า เซนเตอร์ชาโลบากับโทซินนะครับกลางใช้เอนโซกับไกเซโดแนวรุกกิตเทน บัวนานอตเต้เนโต้แล้วก็เจ้าเปโดรนะฟังไม่ผิดนะฮะขวาโฟฟาน่าซ้ายจอเรลฮาโต้ซึ่งเริ่มครึ่งหลังมาแป๊บเดียวครับไปคู่ครับสุดท้ายเราเปลี่ยนวิสเจมลงมาแล้วก็มาร์คุคุเรย่าลงมาในช่วง ต้นครึ่งหลังแล้วก็มีเปลี่ยนโคพาเมอร์แทนกิตเทนนาที56ครับซึ่งกิตเทนทำหาเหวอะไรไม่ได้เลยนะครับขณะเดียวกันกานาโชก็ได้ประเดิมลงเล่นครับในนาทีที่79แทนที่ของเจ้าเปโดรนะครับ ก็จบที่เสมอ2-2 หลังเกมบทสัมภาษณ์เป็นอย่างไรกันบ้างผมสรุปมาให้แล้วนะครับฟังไปพร้อมกันนะครับมาเรสกาบอกว่ามันน่าเสียดายที่เราเสียประตูช่วงท้ายเกมแต่เรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ครับเราน่าจะจัดการจังหวะในช่วงท้ายเกมให้ดีกว่านี้แต่สุดท้ายเราก็เสียประตูและทำ2แต้มหล่นไปเราพยายามเก็บชัยชนะทุกนัดครับแต่ก็รู้ดีว่าเราไม่สามารถชนะได้ทุกเกม นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าเราวางแผนให้โฟฟาน่าเนี่ยลงเล่น 45 นาทีเพราะเขาเพิ่งกลับมาหลังจากหายไปนานส่วนโบนันรอตเต้เนี่ยก็เหมือนกันครับเขาต้องการเวลานะครับก็คือให้โอกาสโฟฟาน่าเพราะว่าหายไปนานแต่เกมเจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับแกไม่ได้ดูเหรอฮะ 3-4 นัดหลังสุดนี้เราแทบจะไม่ชนะเบรนท์ฟอร์ดเลยนะฮะ นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าคุณต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิด สถานการณ์ที่ต้องเปลี่ยนจากรับเป็นรุกและลูกตั้งเตะให้ได้ เพราะพวกเขายิงได้จากทั้งสองแบบนี้เราจัดการได้ค่อนข้างดีตลอดทั้งเกมแต่สุดท้ายก็ยังเสียประตูซึ่งมันน่าเสียดาย นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าผมคิดว่าในครึ่งหลังเนี่ยเราดีกว่าครึ่งแรกมากๆผมคิดว่าเราสมควรชนะในเกมนี้จากฟอร์มในครึ่งหลังแต่ก็น่าเสียดายที่เราทำแต้มหล่นไป2แต้ม ขณะที่มาเรสกาก็พูดถึงโคพาเมอร์ครับเขาบอกว่าพาเมอร์หายไปเกือบ3สัปดาห์ครับเรารู้ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับแต่รู้ว่าเขาจะช่วยเราได้และเขาทำได้ดีมากเมื่อได้ลงเล่น ขณะเดียวกันมาเรสกาก็พูดถึงการไม่ใส่ชื่อมาร์กิลในทีมครับเขาบอกว่ามาร์กิลเนี่ยเป็นกองหน้าที่เรารู้จักเขามาตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ตอนนี้เราจำเป็นต้องตัดใครคนใดคนหนึ่งออกจากทีมชุดนี้ผมเองก็อยากเพิ่มความมั่นใจกับไทริกจอร์จสักหน่อยเขาทำได้ค่อนข้างดีในเกมกับฟูลแลมและวันนี้ก็โอเคเหมือนกันก็คือพูดง่ายๆว่าชอบไทริกจอร์จมากกว่านะฮะแฟนเชลซีนี่ด่ากันยับนะครับขณะเดียวกันมาเรสกาก็บอกว่าเจ้าเปโดรเนี่ยมาบอกกับผมว่าเขาไม่ฟิต 100% ดังนั้นเนี่ยถ้าให้คิดถึงเรื่องของการลงเจอกับบาเยิร์นมิวนิกก่อนจริงๆเนี่ยผมคงไม่ส่งเขาลงเล่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าเปโดร ก็อาจจะไม่ได้ 100% มากนะครับแต่ว่า ยังไงจัดเต็มแน่นอนอะสำหรับมาเรสกาในการเจอกับบาเยิร์นในกลางสัปดาห์หน้าขณะที่ไกเซโดก็บอกว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเล่นในสไตล์ของพวกเขาครับใช้การทุ่มไกลเข้ามาในเขตโทษซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็รับมือได้ยากพวกเราพยายามทำเต็มที่แล้วครับแต่เรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้มันเป็นเรื่องที่ยากที่จะกลับเข้าสู่เกมตอนโดนนำแต่ความพยายามในการต่อสู้ของทีมเนี่ยถือว่าดีครับพวกเราพอใจกับการที่เรากลับมาได้แต่ไม่พอใจกับผลการแข่งขัน ขณะที่ไกเซโดพูดถึงโคพาเมอร์ครับบอกว่าทุกคนรู้ว่าเขามีความสำคัญมากขนาดไหนเขาลงมาแล้วก็เปลี่ยนเกมให้กับเรานะครับ นอกจากนี้ก็มีสถิติของไกเซโดในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดฮะ90 นาทียิง1ประตูชนะในการดวลเนี่ย 70% ครับเข้าสกัดสำเร็จ2จาก4ครั้งจ่ายบอลแม่นยำ62จาก64ครั้งนำบอลกลับมาครองได้8ครั้งเปิดบอลแม่นยำ 100% ครับ1ครั้งเนี่ย 100% เลยวางบอลแม่นยำ2จาก2ครั้งตีมัน 100% โดนเลี้ยงผ่านแค่ครั้งเดียวแล้วก็คะแนนจากฟุตม็อบอยู่ที่ 8.2 นะครับ ขณะเดียวกันโคพาเมอร์ครับได้เล่น34นาทีครับมี1ประตูจ่ายบอลแม่นยำ12จาก13ครั้งโอกาสยิง5ครั้งครับยิงเข้ากรอบแม่นยำ2จาก5ครั้งดวลบนพื้นชนะ3จาก6ครั้งเข้าสกัดสำเร็จ1ครั้งแล้วก็คะแนนอยู่ที่ 7.4 นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มีสถิติบอกว่าเจ้าเปโดรเนี่ยมีส่วนร่วม5ประตูจากการลงเล่น4นัดนะครับก็ถือว่าโดดเด่นนะว่าเจ้าเปโดรเป็นคนหม่งชงให้โคพาเมอร์ทำประตูตีเสมอได้นะครับตอนนี้เจ้าเปโดรยิง2แล้วก็ทำ3แอสซิสต์นะครับ ขณะเดียวกันก็เขาบอกว่ามีเพียงแค่เอเดนอาซาเท่านั้นครับที่ใช้เวลาในการมีส่วนร่วมถึง5ประตูได้เร็วกว่าก็คือ3นัดนะครับสถิติเจ้าเปโดรก็ ถือว่าสูสีกับอาซานะครับส่วนเมื่อวานนี้หลายคนสงสัยนะครับว่าเอสเตวาวิลเลียนหายไปไหนก็เดลี่เมลรายงานบอกว่า ไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้เนื่องจากป่วยนะครับก็มีรายงานก่อนเกมจะเริ่มนะว่าป่วยเลยเล่นไม่ได้ ขณะเดียวกันเดลี่เมลก็บอกว่ามาร์กิลเนี่ยเดินทางมากับทีมในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดด้วยแต่ไม่ได้มีชื่อใน20คนรวมถึงสำรองในวันนี้โดยเขามองว่ามาร์กิลเนี่ยจะเป็นคนที่21ครับเผื่อกรณีมีใครเจ็บตอนวอร์มนะฮะถือว่าน่าสงสารมากสำหรับมาร์กิลนะครับขณะเดียวกันก็มีเรื่องราวของมิเคโลมูดริกครับก็มีสื่อรายงานจากสเกล ยูเรเซียก็ฟังหูไว้หูบอกว่าเชลซีเนี่ยเตรียมจะฟ้อง ทั้งมิไฮโลมูดริกแล้วก็สมาคมฟุตบอลของยูเครนตามรายงานจากนักข่าวยูเครนอีกอร์เบอร์บัสเขาบอกฝั่งเชลซีเนี่ยมีแผนจะฟ้องมูดริกเพื่อเรียกร้องค่าชดเชยจากค่าตัวมหาศาลที่จ่ายไปและอีกคดีคือฟ้อง UAF ครับโดยฝ่ายบริหารของเชลซีเชื่อว่าอาจเป็นแหล่งที่มาของสารต้องห้ามที่ถูกตรวจพบนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่โคตรจะเคาะซ้ำกรรมซัดนะครับสำหรับทางฝั่งของ มิเคโลมูดริกไม่รู้ว่าสุดท้ายจะจบยังไงนอกจากนักเตะจะไม่ได้เล่นเนี่ยมีแววจะโดนฟ้องอีกนะครับโคตรสวยนะฮะ อ่ะปิดท้ายที่บทสัมภาษณ์เพิ่มเติมแล้วกันนะครับทิ้งท้ายเข้ามาสดๆเลยฟาบิโอ คาวาโยครับคนทำประตูตีเสมอท้ายเกมบอกว่าเรารู้ว่าจุดแข็งของเชลซีคืออะไรครับพวกเขามีผู้เล่นที่มีคุณภาพแต่เราก็รู้จุดแข็งของเราและเราก็ใช้คุณสมบัตินั้นในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของลูกทุ่มไกลนั่นเองซึ่งได้ผลนะครับสุดท้ายเชลซีตั้งรับไม่อยู่แล้วก็โดนทีเด็ดจนได้นะครับที่เหลือข่าวอื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยก็เท่าที่ผมเช็คตอนนี้เนี่ยก็แทบจะไม่มีอะไรแล้วนะมี เรื่องของตลาดซื้อขายก็ตีไว้เป็นเรื่องลือมากกว่าเมื่อวานนี้ที่ฮือฮาคือนิกัวเทอร์เมเด้ นะครับทำประตูได้ด้วยนะฮะนี่เคยมีข่าวกับเราแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไปยิงประตูให้กับนิวคาสเซิลในเกมเมื่อวานนี้นะครับอ่ะน่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับข่าวที่นำมาฝากกันนะครับส่วนใครยังไม่ได้ชมไลฟ์หลังเกมไปติดตามได้จัดเต็มแน่นอนนะครับรายละเอียดเยอะมากนะแต่ว่าไม่ได้จัดเต็มแบบนึกว่าบอลเสมอแล้วจะด่าอย่างเดียวไม่ใช่นะก็มีเรื่องของเหตุผลเข้ามาแล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์ด้วยยังไงติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ